การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะที่ไม่เกินปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
อาจจะเกิดปีหน้าก็ได้ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ครับ
ก็ได้แต่ไม่เกินนี้นะ มันไม่หมูสำหรับคนที่คิดว่าจะยึดบ้านใหญ่อีกต่อไปแล้วนะเพราะการเลือกตั้งนายกอบจ
ครับอืม
ที่ผ่านมาเนี่ยมันสะท้อน หลายๆส่วนนะครับ
ครับ
ว่า คะแนนสีส้ม
อืม
นะกำลังจ่อคอหอยพวกบ้านใหญ่
ครับ
โดยเฉพาะเขตเมือง
ใช่ครับ
เขตเมืองนี่นำนะ
ฮะ
ที่แพ้เนี่ยไปแพ้เขตรอบนอกเพราะฉะนั้นเวลาสสในเขตเมืองเนี่ยโอกาสเขาได้เยอะนะ
ครับ อืม ใช่ครับ
ถ้าเขตเมืองเขายึดเขตเมืองได้เนี่ยพี่ก๊อฟเจ็ดสิบคนอ่ะ
อืม
เขตนะ
ครับต้องได้แล้ว
ต้องได้แล้ว
แล้วต้องไม่ลืมว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นแบบอบจเนี่ยไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้านะครับไม่มีเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรซึ่งอันนั้นเป็นคะแนนจำนวนมากของของของพรรคสีส้มนะครับอืม
ครับ อืม ครับ ครับ นะเพราะการเลือกตั้งที่มีคนใช้ออกใช้สิทธิ์เนี่ยห้าสิบแปดคนทำให้พรรคสีส้มบอกว่าเฮ้ย เนี่ยคนรณรงค์ไม่ความสามารถในการรณรงค์ให้คนใช้สิทธิ์น้อยไป
ครับ
ถ้ามาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็อาจจะชนะหลายจังหวัดนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วก็ มันเลือกตั้งวันเสาร์ด้วย
ครับ
ไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าด้วย
ใช่ครับ
เสียเปรียบ
เสียเปรียบ <laughs> เสียเปรียบ
ซึ่งแตกต่างจากการเลือกตั้งทั่วไป
ครับ
คะแนนนี้เราเลยบอกว่าส้มกำลังจ่อคอหอยล้มบ้านใหญ่หรือไม่
ครับ
นะต้องมาติดตามกันดูนะครับ
ครับ
อ่า อ่าก็บอกว่าจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกนะ บ้านใหญ่เนี่ยอย่าไปฮึกเหิมว่าเฮ้ยยังครองครองคะแนนอยู่นะผมยกตัวอย่างเชียงใหม่เนี่ยเปิดคะแนนมาแรกๆนะ
ครับ
พรรคสีส้มนำนะ
นำใจครับ
นำนะ
เพราะว่าคะแนนที่นับก่อนที่ส่งเข้ามาก่อนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเขตเมืองเขตเมือง
แล้วก็ เขตเมืองแต่ว่า
อืม
ถูกเรียกว่าไล่ตีตื้นและจะข้ามหัวนะมา สองหมื่น คะแนนนั่นเองนะ
ครับ
คือมาจากอำเภอแบบอมก๋อยดอยเต่ารอบนอกเลยนะคะแนนมารายงานซึ่งตรงนี้
อ่ารอบนอกใช่ครับ
ต้องไปดูต้องดูโมเดลและทำให้ เชื่อได้ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยที่คุณทักษิณจะเอาคืนสิบที่นั่ง
ครับ
ในเชียงใหม่ไม่หมูแล้ว
ไม่หมูครับ
ไม่หมูแล้วเพราะว่าดูเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่เนี่ยเหนื่อยนะ
ฮะ เหนื่อยเหนื่อยครับ
สำหรับการเลือกตั้งนะครับไปดูพื้นที่สีส้มหนึ่งเดียวนะ
ครับ ครับ
ปักธงอบจลำพูนคือชนะนายกอบจเลย
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็ชนะสอบจด้วยนะครับอันนี้คือประชาชนคนลำพูนเนี่ยตื่นตัวฮะ
อ่ะ
เนี่ยมันเห็นชัดเลยออกมาใช้สิทธิ์ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
อันดับหนึ่งของประเทศ
ใช่ครับทั้งสอบจและนายกอบจครับ
อ่าอันดับหนึ่งของประเทศเพราะฉะนั้นคะแนนมันเลยชนะกระสุน
ครับอืมฉัน
กระแสเลยชนะกระสุนแต่เขาบอกว่าไม่ธรรมดาคนชนะเนี่ยไม่ใช่มีแค่กระแสนะแต่เข้าถึงพึ่งได้ด้วย
ครับ ครับ อืม ใช่ครับเพราะว่าเป็นสไตล์บ้านใหญ่นะครับคุณวีระเดชผู้พิสิทธิ์คือตระกูลนี้เนี่ยรุ่นรุ่นคุณพ่อเนี่ยก็คือทำงานการเมืองเป็นนายกอบจด้วยนะครับอ่า
อ่า อ่า อืม อ๋อ อ่า พรรค พลังพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
สีส้มเนี่ย
ส่ง สิบเจ็ด จังหวัด
ส่งสิบเจ็ดหวังคาดหวังได้สามถึงห้า
คาดหวังไว้สามถึงห้า ครับ
นะเราก็วิเคราะห์ว่ามีโอกาสได้สักสองที่นั่งนะ
ครับ
ปรากฏได้ที่นั่งเดียวเขาก็ผิดหวังนะ
ใช่ครับ ครับ นะฮะ คุณวีระเดชเนี่ยชื่อเล่นชื่อเฮงนะครับเป็นทายาทบ้านใหญ่ลำพูนนะครับเป็นลูกชายของโกเก้าครับประเสริฐผู้ผู้พิสิทธิ์นะครับ
อ่า อืม อ่า
อดีตนายกอบจลำพูนอย่างที่เล่านะครับ
แปลแปลว่ากระแสอย่างเดียวไม่พอ
แล้วก็เป็นอดีต ครับ
ต้องคัดบ้านใหญ่ด้วยต้องไฮบริดฮะ
ครับ ใช่ครับ อ่า นี่เขาเรียกไฮบริด ใช่ใช่ใช่
อ่าต้องไฮบริดเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการถ้าถอดบทเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
พรรคสีส้มเนี่ยนะ
อืม ครับ
คืออย่าไปทิฐิอย่างเดียวว่าฉันจะเอาคนรุ่นใหม่ไม่มีรากฐานนะครับที่มาจาก
อืม ครับ
พี่น้องประชาชนหรือคนที่ ใจถึงพึ่งได้เนี่ยก็ลำบากนะเพราะอย่าลืมนะครับตอนนี้ยกตัวอย่างที่แพ้เรียบเลยแม้กระทั่งกวาดสสทั้งจังหวัดเนี่ย
ครับใช่ครับ ครับ
ที่ภูเก็ต
ภูเก็ต อ่า
ภูเก็ต
ครับ
นนทบุรี
ครับ นนทบุรีสมุทรปราการตราด
นะ สมุทรปราการ
อะไรพวกนี้ด้วยจังหวัดเล็กก็ด้วยนะครับ
ตาเนี่ย อ่ะเพราะหลายคนบ่นนะว่า
นะ
พอเป็นสสแล้วไม่ลงพื้นที่
อืม
งานศพงานบวชงานแต่ง ช่วยเหลือเรื่องเหตุการณ์อะไรต่างๆไม่เลย
ครับอืม
นะไม่เลยก็ทำให้มันห่างไปจากประชาชน
ครับ
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ส้มถ้าจะเรียกว่าตีตื้นมาข้างหน้าให้ได้ต้องไฮบริดอย่างที่บอก
อืม เพราะสังคมไทยยังมีความจำเป็นนะครับ
นะครับไฮบริด ใช่
ในการดูแลประชาชนครับ
อ่าต้องบอกว่าต้องบริหารสองนคราให้เป็นนะครับหัวหน้าพรรคณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิบอกว่าไงครับ
ครับ ครับ บอกว่าขอโทษประชาชนที่ยังรณรงค์ให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งระดับท้องถิ่นไม่มากพอฮะ
อืม
ทำให้ได้นายกอบจเนี่ยน้อยกว่าที่หวัง
อืม
ชัยชนะ มีเพียงจังหวัดเดียวคือลำพูนนะครับขณะที่อีกหลายจังหวัดเนี่ย
ครับ
แพ้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเชียงใหม่
มา
นครนายก สมุทรปราการ ตราด และสมุทรสงครามครับ
ยังมีลุ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้าไปฟังเสียงหัวหน้าพรรคแถลงหลังจากการแพ้ต้องเรียกว่าแพ้นะ
ใช่ครับ คุณเพ้งครับ ใช่ครับ
เลือกตั้งนายกอบจอย่างไรครับ
ครับ
จริงๆไม่อยากให้ไปโทษว่าเป็นประเด็นใดประเด็นหนึ่งนะครับที่ผมได้เปิดการแถลงตั้งแต่ครั้งแรกนะครับตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยก็คือเรายืนยันว่าจำนวนของคนที่ออกไปแสดงพลังจะเป็นประโยชน์ที่สุดต่อการเลือกตั้งนะครับแต่ในขณะเดียวกันเราเองก็อาจจะยังรณรงค์ได้ไม่แข่งขันมากเพียงพอนะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์น้อยกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
ครับ
ครับก็เขาเขาก็ คิดว่าถ้าคนใช้สิทธิ์เยอะเขาน่าจะชนะ
ใช่ครับ ก็คือเหมือนลำพูนโมเดล แต่ที่คนมาใช้สิทธิ์เยอะ
อ่า ครับ
นะครับ
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะอย่าเข้าใจอย่างนั้นอย่างเดียวเพราะที่ยกตัวอย่างลำพูนโมเดลเนี่ยมันไม่ใช่กระแสอย่างเดียว
ครับ มันไฮบริด
มันไฮบริดนะมันไฮบริดนะฮะก็ต้องไปศึกษาว่าผู้สมัครเป็นใคร
<laughs> ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ขณะที่คุณสรายุทธใจหลักนะเลขาธิการพรรคประชาชน
ครับ คุณติ่งนะครับ
ฮะ
บอกว่ามีความผิดปกติเรื่องบัตรเสียนะครับบอกว่าพบความผิดปกติบัตรเสียจำนวนมากฮะในจังหวัดเชียงใหม่และสมุทรปราการ
อืม
เตรียมยื่นเรื่องให้กกต.ตรวจสอบครับ
ครับ
พร้อมกับมีเรื่องร้องเรียนอีกกว่า สามสิบ เรื่องฮะ
คือสองจังหวัดนี้เขาแพ้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ใช่ไหมที่เชียงใหม่กับสมุทรปราการ
ใช่ครับ ครับ
และสมุทรปราการเนี่ยเป็นอะไรที่เขาก็เสียหน้าเหมือนกันนะเพราะเป็นจังหวัดหลัก
ใช่ครับ ครับ
เป็นจังหวัดอยู่รอบกรุงเทพและ
อยู่รอบกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ได้สสยกจังหวัดเลย
อ่าสสจังหวัดและก็เดิมเป็นที่ฐานที่มั่นของส้ม
นะครับ ครับ
พรรคอนาคตใหม่พรรคประชาชนอยู่ที่นี่
ใช่ใช่เขาได้มาตลอด ครับ
สำนักงานเนี่ยอยู่นี่
ใช่ครับ
นะซัมมิตคุณสราวุธบอกว่ายังไงครับ
ครับ ครับผู้มาใช้สิทธิ์ลดลงจาก หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
คิดเป็นผู้ไม่มาใช้สิทธิ์เนี่ยสองล้านคน
อืม
โดยเฉพาะจันทบุรีภูเก็ตมีผู้มาใช้สิทธิ์ลดลงถึง สิบเปอร์เซ็นต์รวมถึงนนทบุรีสมุทรปราการสุราษฎร์ธานีชลบุรีและระยองทางพรรคมองว่าสาเหตุสำคัญมาจากการเลือกตั้งจัดการเลือกตั้งในวันเสาร์ฮะ
อืม อืม
ขอให้กกต.ทบทวนเรื่องนี้ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกนะอย่ามองแต่ว่า
ครับ อืม
สาเหตุสำคัญอยู่ที่คนอื่นอยู่ที่ตัวเองด้วย
ครับ
อยู่ที่ตัวเองก็คือว่าอย่างที่ผมบอกว่าคนเนี่ยออพอเลือกผู้แทนไปแล้วไม่เจอผู้แทนของพรรคประชาชน
ครับ ใช่ครับ ครับ
จริงไหม
จริงครับ
เขาเขาเขาคุยเรื่องนี้ไหมในพรรค
ก็มีคุยแต่แต่ไม่ได้ให้น้ำหนักมากคือเขายังยืนยันว่าแนวทางเขาเป็นอย่างนี้
อ่า อืม
อืม
มันบางทีนะฮะ <laughs> อย่างที่พี่ก๊อฟบอกเนี่ย
ครับ
มันสังคมไทยอ่ะต้องเข้าใจ
ครับ ครับ
นะสังคมไทยการเลือกเขาต้องแบบว่าผู้แทนต้องเขาต้องใช้ได้
ฮะ
นะเขาใช้ได้ยิ่งท้องถิ่นนี้ยิ่งจำเป็นเลย
ครับอืม
เพราะว่าเวลาเดือดร้อนคุณจะไปร้องร้องรัฐบาลอะไรต้องรัฐบาลท้องถิ่นนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ
อ่า
ขณะที่คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับบอกว่าพรรคได้ต่ำกว่าเป้าหมายที่คาดไว้
อืม
ที่คาดว่าจะได้ สามถึงห้า ที่นั่งนะครับแต่มีหลายจังหวัดที่ทำได้ดีก็คือเชียงใหม่
ครับ อืม อืม
คะแนนทะลุ สามแสนนะครับนนทบุรีแพ้แค่
ครับ
สามสี่ หมื่นสมุทรปราการถือว่าแพ้ไม่เยอะนะครับแล้วก็ยังได้สมาชิกสภาอบจมาจริงๆอันนี้คงพูดเร็วไปนะครับ
อืม อืม
ในความเป็นจริงคือได้มาหนึ่งร้อยสามสิบหกคนนะครับทั่วประเทศครับ
อ่า อันนี้พูดพูดวันวันหลังจากเลือกตั้งแต่ว่าพอสุดท้ายเนี่ยก็จะมีตัวเลขที่เข้ามาใหม่
ถือว่าเป็นการเติบโตมาก ใช่ครับใช่ครับ ครับ
นะครับ ที่ลำพูนนะฮะคุณธนาธรว่าไง
ครับบอกว่าลำพูนเนี่ยพรรคประชาชนได้นายกอบจมามั่นใจว่าจะสามารถทำให้ลำพูนดีกว่านี้แน่นอน
อืม
เช่นเรื่องการศึกษาที่มีโรงเรียนในสังกัดอบจหกโรงเรียน
ครับ
ภายในสี่ปีโรงเรียนเหล่านี้จะดีขึ้นครับ
คือพอได้แล้วที่ลำพูนเนี่ยได้ทั้งนายกอบจและได้สอบจเสียงข้างมากด้วยนะ
ครับ ใช่ครับได้เสียงข้างมากสบจด้วยครับ
เสียงข้างมากแปลว่าได้ทั้งบริหารและ
นิติบัญญัติครับ
นิติบัญญัตินะครับควบคุม มันทำงานไปทิศทางเดียวกัน
ครับ
ต้องทำลำพูนโมเดลเขาจะทำยังไงฮะ
อืม ให้สำเร็จนะครับก็คือบอกว่าเมื่อมีฐานเสียงแบบนี้นะครับจะทุ่มสรรพกำลังสรรพกำลังลงไปนะฮะ
ฮะ อืม อืม
ที่อบจลำพูนทั้งนโยบายท้องถิ่นและวาระต่างๆพูดจริงทำจริงให้ได้โมเดลใหม่นะครับทั้งทั้งเรื่องการศึกษาแก้เรื่องน้ำประปานะครับและแก้เรื่องอื่นๆอีกครับ
ครับ อืม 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 ครับจังหวัดที่แพ้คะแนนไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ก็มีเชียงใหม่นครนายกสมุทรปราการตราดและสมุทรสงคราม
ครับ
นะถ้าดูแผนที่อย่างนี้แสดงว่า เขาจำเป็นที่จะต้องโฟกัสพื้นที่จังหวัดเหล่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
จังหวัดเหล่านี้ยังมีลุ้นแล้วจริงๆตอนตอนสสเขาชนะด้วยนะฮะ
อืม อ่าใช่จังหวัดเหล่านี้หลายเชียงใหม่ได้เจ็ดจากสิบ
อ่า อืม ใช่ครับ
นครนครนายกไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่ได้ครับแต่สมุทรปราการได้ยกจังหวัดตราดยกจังหวัดสมุทรสงครามก็ได้นะครับ
อ่า อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสเติบโตเพียงแต่ต้องอย่างที่ผมบอกนะ
ครับ ครับ
ไฮบริดเท่านั้นเป็นคำตอบนะ <laughs> อย่าทำแบบด้านเดียวนะครับ
ครับ นี่
ขณะที่ที่น่าจับตานะ
ครับ
สอบจเนี่ย
เนี่ยที่เราลงไปสำรวจมานะครับแล้วก็มีข้อมูลจากทางพรรคเขาด้วยนะครับบอกว่าจังหวัดที่พรรคส่งนายกอบจด้วยเนี่ยนะครับได้สอบจในเจ็ดสิบเก้าคน
ครับ อืม เจ็ดสิบเก้าคน
จังหวัดที่ไม่ได้ส่งนายกอบจได้ห้าสิบเจ็ดคนรวม
อ่า
นะฮะสามสิบห้าจังหวัดเนี่ยได้หนึ่งร้อยสามสิบหกคนครับ
ก็เยอะทีเดียวนะ
ใช่ครับ
ก็มีจังหวัดที่คือจังหวัดที่ได้เกินครึ่งเขาก็ได้บริหารอย่างลำพูนเนี่ย
ครับก็คือลำพูนใช่ครับ
นะแต่จังหวัดที่ได้ไม่เกินครึ่ง
ครับ
นะได้เสียงข้างน้อยเนี่ยก็ยังมีตัวขาน
ครับก็คือเชียงใหม่กับสมุทรปราการเนี่ยสอบจเขาเกินหนึ่งในสาม
อ่า อืมเกินหนึ่งในสามแปลว่าสามารถยืดญัตติหรือ
นะครับ ใช่ได้สบายเลย
ทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับจับกลุ่มกันใช่ครับ
ตรวจสอบได้เพื่อที่จะทำให้พัฒนาของ
ครับ
พื้นที่นะครับ
ครับแล้วก็อุดรธานีฮะ
อ่า
อุดรธานีก็ได้ราวๆหนึ่งในสามเหมือนกัน
อ่าเพราะ
นี่คืออุดรธานีนี่ถือว่าเสียหน้ามากนะสำหรับเพื่อไทยนะฮะ
เพื่อเขาก็ได้สสนี่
ใช่ครับเขาเขาได้นายกนายกอบจไป
ใช่ไหม อ่า
อ่าแล้วก็ทางสีส้มเนี่ยตอนเลือกตั้งสสก็ได้สสด้วยครั้งนี้ได้สอบจอีก
ได้สส อ่าเพราะผมเคยคุยกับคุณพิธานะคุณพิธาตั้งเป้าความหวังไว้ที่
นะครับ ครับ ที่อุดร
ที่อุดรเยอะนะเพราะมันมีแดงกลายเป็นส้ม
ครับ ครับ
เยอะพอสมควรนะครับและเป็นเมืองที่ต้องบอกว่าความเป็นเมืองมันเยอะ
อืม ครับ
ความเป็นเมืองมันเยอะอ่านักศึกษาคนรุ่นใหม่
เยอะใช่ครับเศรษฐกิจเติบโตแล้วก็อุดรเนี่ยจริงๆถ้าย้อนไปเนี่ยแม้แต่พรรคของคุณหญิงสุดารัตน์ก็ตั้งเป้าใช่ไหมครับตอนนี้ตอนนั้นก็
เยอะ ทีเดียวนะครับ อ่า ครับ อ่าตั้งเป้าเพราะเขาคิดว่าการที่อุดรเนี่ยมันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมการไหลเวียนของต่างชาติไม่ว่าจะทางลาวทาง
ครับ ครับ อืม
พวกยุโรปที่เข้ามาเยี่ยมญาติเยี่ยมอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นการไหลบ่าทางวัฒนธรรมเนี่ยมันจะทำให้โอกาสบ้านใหญ่สลายเยอะ
ครับอืม อืม
และก็เป็นโอกาสทีเดียวซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ผมคิดว่า
ครับ
เพื่อไม่ให้อะไรนะสีส้มเสียกำลังใจต้องตั้งใจทำงานนะ
ใช่ครับตั้งแต่ทำงาน
และอย่าไปโทษนะว่าประชาชนใช้สิทธิ์น้อย
อืม
หรือว่าอย่าไปโทษว่าบัตรเสียเยอะ
ครับ
หรืออย่าไปโทษเลือกตั้งวันเสาร์ต้องโทษตัวเองอะทำงานให้มากกว่านี้
อืม
ทำงานให้มากกว่านี้และอย่าไป ยึดมั่นถือมั่นว่าจำเป็นต้องเป็นด้านนี้
อืม
อย่างเดียวหาเสียงอย่างเดียวไม่ก่อติดกับพื้นที่ประชาชนเอากระแสอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
ต้องทำงานให้ประชาชนเห็นด้วย
อืม
สสต้องให้ประชาชนเห็นหน้า
ครับ
นะประชาชนเห็นหน้านี่ประชาชนเลือกเนี่ยนะหลายคนเนี่ยเลือกเพราะคุณพิธาลงไปคุณธนาธรลงไปคุณเท้งลงไปนะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้เลือกเพราะสสในพื้นที่เลย
อืมมันมีการไปทำไปทำสำรวจมานะครับทางอ่าคือคือเครือข่ายเราเนี่ยที่อยู่ทางเหนือทางทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย
อืม ครับ อืม
อาจารย์เนี่ยเขาไปสำรวจอาจารย์ที่อาจารย์ทิติวุฒิบุญยวงศ์วิวัฒน์นะครับอยู่มเชียงใหม่แกบอกเลยบอกว่าสิ่งที่ชาวบ้านอยากได้เนี่ยคือคนที่เขาเห็นหน้า
ครับ อ่ะ ถูกต้อง
ให้มาทีนี้บางจังหวัดเนี่ยที่ได้เนี่ยก็เพราะว่าคุณพิธาไปอย่างที่บอกแต่ว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขาไม่เห็น
อ่า ใช่ ไม่เห็น
อืม
คือคุณพิธาเนี่ยไปเชียงใหม่ก็ไม่ได้ไปไม่ได้ทุกอำเภอหรอก
ครับ
เพราะเชียงใหม่มันกว้าง
แต่คนรู้สึกว่าได้มาที่บ้านตัวเองแล้ว
คนรู้สึกได้มาอ่า
ได้มาที่เชียงใหม่ที่เชียงรายที่ลำพูน
อ่าทีนี้แต่ถ้ามีมือทำงานคือสส
ครับ อืม ครับ
นะที่มีบทบาทในสภาด้วยเขาได้ลงพื้นที่เขาได้เห็นเหมือนดาราคนหนึ่งอะใช่ไหมแต่นี่เขาไม่เห็น
ครับ อืม ใช่ใช่ครับ ครับ
เขาไม่เห็นแปลว่าเลือกไปแล้วหายหัวหรือเปล่า มันก็มีความรู้สึกนี้นะ
ครับผมคุยกับ อ่า สีส้มภาค ภาคตะวันออก มี มีมีอยู่หลายท่านนะครับ
อ่ะ อืม
เขาก็บอกว่าคะแนนเนี่ยเห็นได้ชัดเลย
อืม
จังหวัดที่คะแนนเป็น เป็นกอบเป็นกำเนี่ย
ครับ
คือเขาสามัคคีกันเช่นระยองจันทบุรี
อ่า อ่า
แต่ถ้าจังหวัดที่ต่างคนต่างทำอย่างเช่น
อ่า
อ่า ชลบุรีเนี่ย คะแนนจะน้อย
ครับ
อืม
อ่าเนี่ยก็เป็นบทเรียนถอดบทเรียนทั้งของเพื่อไทย
ครับ ครับ ครับ
และก็พรรคประชาชนนะว่า
ครับ
ถ้าจะคิดว่าตัวเองจะได้สองร้อยห้าสิบหรือเกินสองร้อยในการเลือกตั้งครั้งหน้าควรจะทำอย่างไรแต่ก็ไปทำกันเองนะครับ
ครับ ครับ
นี่คือเนชั่นสุดสัปดาห์อาทิตย์นี้ครับพี่กอล์ฟกับผมลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ